วันนี้ขอพูดถึงปริศนาธรรมเกี่ยวกับการมัดตราสัง การมัดตราสังก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมความเชื่อ ที่ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณให้หลุดพ้นจากบ่วง จากความทุกข์หรือห่วงต่างๆ ก่อนที่จะทำการเผา ในการมัดตราสังนั้นคนสมัยโบราณก็จะใช้ด้ายดิบ ในการที่จะมัดตราสัง เนื่องจากว่าสมัยก่อนนั้นไม่ได้มียาฉีด ไม่ได้มีฟอร์มาลีน ไม่ได้มี โรงเย็นเหมือนทุกวันนี้ ในการมัดตราสัง ก็เพื่อที่จะไม่ให้ศพนั้น ได้ดูไม่ดีไม่งาม เวลาศพที่พองอืด ก็จะทำให้ไม่น่าเกลียด ทีนี้ว่าในเรื่องของการมัดตราสัง ที่คนโบราณนั้นได้ซ่อนข้อคิดเอาไว้ นั่นก็คือบ่วงที่ได้ผูก คล้องคอ ปุตโตคีเว ก็หมายถึงว่าลูกนั้นเป็นบ่วงที่ผูกที่คอ บ่วงที่ผูก ไว้ที่มือ ธนังหัตเถ หมายถึงว่าทรัพย์ ที่มันเป็นบ่วงผูกไว้ที่มือ แล้วก็บ่วงที่ผูกไว้ที่ข้อเท้า นิ้วหัวแม่เท้า ภริยาหัตเถ ก็คือบ่วงที่ผูกภรรยาไว้ ทั้งสามบ่วง นี่แหละถือว่า เป็นสิ่งที่ผูกรั้งชีวิตของเราไว้ นะให้เรานั้นได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร หากว่าต้องการที่จะหลุดพ้น นะเราก็ต้องละ สามห่วงนี้ให้ได้ นะปุตโตคีเวธนังหัตเถ ภริยาปาเท นะคือบ่วงที่ผูกคอไว้ก็คือบุตร บ่วงที่ผูกมือไว้ก็คือทรัพย์สินสมบัติ บ่วงที่ผูกเท้าไว้ก็คือปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราละได้ทั้งสามบ่วงนี้ ก็จะทำให้เราหลุดพ้นจาก วัฏสงสารได้ ธรรมสวัสดี